ค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Swiftie ศูนย์ศูนย์สอง กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นดินปั้นญี่ปุ่นกันค่ะวู้ฮู้ ซึ่งดินปั้นญี่ปุ่นในวันนี้นะคะ ก็คือดินปั้นที่เราทำขึ้นมาเองเลยค่ะ บอกเลยนะว่าเยี่ยมยอดมากๆเลย ก็คือแบบจิ้มเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เล่นฟินจริงๆนะ ช่วงนี้ก็กักตัวนะคะ ก็โควิดก็ยังระบาดอยู่เนาะ เออ ยังไม่ซาลงเลย ทุกคนแป้งนิ่มมาก ซี่ แป้งนิ่มมากๆเลย ไป ดูสิ นี่คือเนื้อนะคะ นี่ แล้วก็จะมีอมยิ้มนะคะ นี่คืออมยิ้มของเราเอง โอ้ยเลอะไปหมดแล้วเนี่ย แล้วก็จะมีพวกดินปั้นที่เราได้ปั้นทิ้งเอาไว้นะคะ แต่เออ อันนี้มันติดว่ะ โห ทำไมเป็นเงี้ย <laughs> ทำไมเป็นเงี้ย ว่าตาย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 ทำไมเป็นอย่างนี้ เอ้ย เป็นอมยิ้มนะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมน้องให้เข้ากันไปเลย อันนี้เพิ่งทำวันนี้นะ มันจะติดมือหน่อยๆ ทำไปด้วยดูพี่แป้งไปด้วยนะ ดูพี่แป้งคลิป เออ ก็คือไม่สปอนเซอร์นะ ไม่สปอนเซอร์นะ ไม่สปอนเซอร์คลิปพี่แป้งนะ ก็คือเราดูคลิปแบบว่าอยากกินเบอร์เกอร์ตอนกลางคืนหรือตอนตีสาม หรือกลางดึกนั่นแหละ ใคร มีโฆษณาให้ก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะ นี่เลย เนื้อดีสุดๆไปเลย โอ้โห กระเด็น ตบไปเลย นุ่มนิ่มมากๆเลยนะ สูตรนี้ อู้อยากทำหน้าปกจัง นี่หน้าปก อยากได้ประมาณนี้ ฮัลโหล ใครมีสปอนเซอร์ก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะ บอกเราปีสอง อืม <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ เอ่อ ให้กำลังใจเรา คอมเมนต์บอกเรา แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณในการที่ดูคลิปให้เราด้วยนะ โอ้โอ้ย คลิปพวก TikTok Live เออ TikTok Live นะคะทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูกันเจ็ดร้อยกว่านะ ขอบคุณจริงๆ ตอนนี้ไม่รู้แปดร้อยยัง แล้วก็มีอยู่คลิปหนึ่งประมาณสามร้อยกว่า อืม แล้วก็ เออ ช่องพ่อเราอะคือตอนนี้บอกว่าจะถึงหมื่นแล้ว คนดูจะถึงหมื่นเลยแล้วอะคือแบบ เก้าพันสอง อะขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณจริงๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ นี่วันนี้เราจะมาปั้นอะไรดีกันเอ่ย อืม คิดไม่ออกเลย <laughs> ห้าหกนาทีสาม เฮ้ยแข็ง ไม่มีความแข็งว่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณถาดเล่นของเรานะ อุ้ยอันนี้แข็งอยู่ อุ้ย เดี๋ยวเราไปเอาแบบว่าอันที่ เรา เป็นดินปั้นที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ ก็มันก็ค่อนข้างที่จะแตกง่ายนะคะ เพราะว่า เนื่องจากมันทำมาจากแป้งมันนะคะ อืม เดี๋ยวไปเอามาให้ก่อน นี่เลยนะคะทุกคนก็อยู่ในตะกร้านี้แล้ว นี่ นี่เลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าแครอทนะ อุ้ยแข็งแล้วอะ อันนี้คือทำตอนเย็นเมื่อวานนะ แล้วก็ตากทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เออ อันนี้ก็หนึ่งคืนเหมือนกัน รูปหัวใจ อันนี้มันก็ยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่นะ จะเป็นแบบว่าดูออกไหมว่ามันคืออะไร มันคือซาลาเปาเว้ย เออ เรามีไส้ด้วยนะ อันนี้ก็คือ น้องอุ๋งอุ๋ง น้องน่ารักมาก แล้วก็มีมากะลองด้วย อ่า แล้วก็มากะลองอีกสีหนึ่งเป็นไส้ประมาณนี้เลย ที่บอกเลยนะว่าโคตรสวย เดี๋ยวเราจะเอามา เดี๋ยวเราจะเอาสีมาผสมด้วยนะ เนี่ย หัวใจสวยดี อันนี้คือตั้งใจทำมากเลยนะ โคตรตั้งใจอะบอกเลย เนี่ย ส่งให้แฟนได้นะ สำหรับใครที่ อืม เนี่ย ทำให้ก็ได้นะ ทำให้คนอื่นก็ได้ ส่งเป็นมอบกำลังใจให้ <laughs> นี่ให้พ่อแม่ก็ได้นะ ถ้าพ่อแม่ชอบเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาแล้วนะสำหรับดินปั้นของเรานะ เห็นคลิปเมื่อกี้ไหม คลิปเมื่อกี้ก็คือวันไหนก็ไม่รู้แหละนะ เอามาลงเฉยๆ นานแล้วแหละ โอ้ยยืดอะยืดมากอะ เดี๋ยวขอหาสีมาใส่ก่อนนะ เอ้ย <laughs> เลอะเลย มันเผลอหล่น เผลอหล่น เผลอหล่น ถ้ามันไม่สีดำเลย มันเป็นแบบสีประมาณเนี้ยทุกคน มันไม่สีดำเลยอ่ะ มันเป็นแบบเทาๆอ่ะ เนี่ย ในกล้องมันดูดำมากเลยอ่ะ แต่ของจริงคือแบบว่า อือหือ ค่อนข้างอ่อน อ่อนอยู่พอสมควรอ่ะ นี่ได้สีมาแล้ว นี่ ใส่สีลงไปเลย เดี๋ยวสีจะหมดซะก่อน ลูกค้าสั่งไว้ เอ้ย ไม่ใช่ อืม โหย จากสีขาวๆเมื่อกี้ ตอนนี้กลายเป็นแบบว่านรกไปแล้วอะ แบบใจดำอะ โหดเหี้ยมมาก เหมือนสลามอะ ดูดิ ในกล้องแบบดำมืดมาก แต่ของจริงคือแบบเทา เทาจริงๆ เดี๋ยวลองใส่ไส้ก่อน แล้วค่อยขยำขยำขยี้ ใส่ไส้แล้วก็ม้วนปิดแบบนี้ ไม่ให้มันออก แล้วก็ขยี้ ขยี้ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ เอ่อ การผสมสีให้ไม่ ไม่ให้เลอะมือนะ แล้วฉันรู้สึกว่าทำไมมันใกล้กล้องขึ้นวะ แล้วกล้องเอียงขออภัยนะ นี่เราจะมาปั้นอะไรดีนะ สีดำๆเนี่ย เราเราขอไปปั้นก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาโชว์ฝีมือให้ดูว่าฝีมือของเราอ่ะเป็นได้สักแค่ไหนกันเชียวไปกัน วู้ฮู้ ไปกันเลย ไปไป เอ้ย ดูสิ ยังดูไม่ออกใช่ไหม อุ้ย ดูออกยัง ยังไม่ออกอีกเหรอ เกินไปนะ อ่ะฉันจะเพิ่มให้ แล้วดูว่ามันคือตัวอะไร เฮ้ย จะเฉลยไปทำไม เฮ้ย <laughs> นี่ มันก็ใส่ลูกตาเข้าไป อุ้ย โห ในอวกาศนี้มันแบบว่า โห อวกาศแบบหายใจแทบไม่ออกต้องใช้เครื่องเครื่องหายใจ เทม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  เสร็จแล้วโหมือดำปิดเลยทุกคน นี่เลยนะ นี่มันคือตัวแบบว่าประมาณนั้น แล้วก็ เอ้ย ไม่บดดีกว่า เก็บไว้เป็นแบบคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บใส่ถาด เดี๋ยวรอให้น้องแห้งก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเจอกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้น้องก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่คอลเลกชันกันเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บเป็นคอลเลกชันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ bye bye วู้ฮู้ไปเจอกัน เออ คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ไปกัน